ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะพาเพื่อนๆไปเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์โมเดลใหม่ สอง รุ่นนะครับที่เพิ่งมีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทยของเราเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือตัวรถ Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS แล้วก็ Honda CB หนึ่งพัน R Black Edition ซึ่งทั้ง สอง คันนี้เนี่ยต่างก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ในคลาส Sport Naked Bike ระดับ หนึ่งพัน ซีซี เหมือนกันทั้งคู่ ดังนั้นในวันนี้ผมจึงขอพาเพื่อนๆมาลองดูกันสักหน่อยดีกว่าครับว่าทั้ง สอง คันเนี่ยจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างกันในเชิงตัวเลขทางเทคนิคอย่างไรบ้าง โดยจุดแรกสุดที่ผมจะเริ่มเปรียบเทียบก่อนก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ซึ่งหากเป็นตัวรถ Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS มันก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สาม สูบเรียง สี่ วาล์วต่อสูบ Double Head Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำและมีความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี โดยมันจะถูกปรับจูนให้สามารถทำแรงม้าสูงสุดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี เอส ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรที่ เก้าพัน รอบต่อนาที ส่วนเครื่องยนต์ของ CB หนึ่งพัน R จะเป็นบล็อก สี่ สูบเรียง สี่ วาล์วต่อสูบ Double Head Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำความจุ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ซึ่งอันที่จริงเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกต่อยอดมาจาก Honda CBR พัน ดับเบิล อาร์ รุ่นปี สองพันแปด แต่ถูกปรับจูนให้สามารถทำแรงม้าได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า แรงม้า พี เอส ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุดอีก หนึ่งร้อยสี่ นิวตันเมตรที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที นั่นจึงหมายความว่าหากเทียบกันในเรื่องของพละกำลังตัว Speed Triple จะมีแรงม้าและแรงบิดให้เรียกใช้มากกว่าของ CB หนึ่งพัน R ถึงอย่างละ ยี่สิบ กว่าหน่วย ส่วนระบบส่งกำลังทั้ง สอง คันนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะเป็นแบบชุดเกียร์ หก สปีดทำงานร่วมกับชุดคลัตช์เปียกซ้อนกันหลายแผ่น และมีระบบ Quick Shifter แบบ สอง ทางขึ้นลงมาให้ ขณะที่ฝั่งระบบการสะเทือนเองมันก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นักนะครับ เพราะต่างก็เป็นชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร และทางด้านหลังเองก็จะเป็นชุดระบบกันสะเทือนแบบโช้คเดี่ยวมีกระปุก sub tank แก๊สแยกออกมา แถมยังทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมแขนเดี่ยวเหมือนกันอีก เพียงแต่ว่าในฝั่ง Speed Triple เนี่ยจะได้ใช้โช้คอัพของทาง Öhlins ส่วนในฝั่งของ CB หนึ่งพัน R จะเป็นโช้คที่ โอ อี เอ็ม โดยทางโชว่า ต่อกันที่ระบบเบรกในฝั่ง Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS จะใช้ระบบเบรกแบบดิสคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม Radial Mount Monoblock สี่ pot Brembo Stylema ทางด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเป็นระบบเบรกแบบดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม Floating Mount Caliper สอง ลูกสูบ และจะมีระบบ Cornering เอ บี เอส ติดตั้งมาให้ด้วยเพื่อความปลอดภัยของผู้ขี่ ซึ่งอันที่จริงแล้วในฝั่ง CB หนึ่งพัน R ก็มีระบบความปลอดภัยนี้มาให้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าระบบเบรกทางด้านหน้าของมันเนี่ยจะเป็นแบบดิสคู่ที่มีขนาดเล็กกว่าคือ สามร้อยสิบ มิลลิเมตรและทำงานร่วมกับปั๊ม Radial Mount สี่ pot ของโทคิโกะทางด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นดิสเดี่ยวเหมือนกันกับคู่แข่งนะครับ แต่ว่าจะให้จานใหญ่ถึง สอง ร้อยห้าสิบหกมิลลิเมตรและทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount caliper สอง ลูกสูบเหมือนกัน ส่วนชุดล้อของเจ้า Sport Naked Bike ทั้ง สอง คันนี้เอาจริงๆ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันแค่ในเรื่องของลวดลายเท่านั้นนะครับ เพราะไซส์ยางที่ใช้เนี่ยก็เป็นไซส์เดียวกันเป๊ะๆเลย โดยด้านหน้าจะเป็นไซส์ ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบเจ็ด และด้านหลังก็จะเป็นไซส์ ร้อยเก้าสิบทับห้าสิบห้าขีดสิบเจ็ด ฝั่งชิ้นส่วนโครงสร้างหลักถ้าหากเป็น Speed Triple ก็จะใช้ชุด mainframe แบบอลูมิเนียม twin spar ส่วนตัว subframe หลังจะเป็นแบบโครงอลูมิเนียมถักขึ้นรูป ขณะที่ตัว CB พัน อาร์ เนี่ยจะใช้ชุด mainframe แบบ steel mono backbone แต่ subframe หลังจะยังคงเป็นแบบอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์แนว sport bike อยู่ ส่วนตัวเลขระยะฐานล้อในฝั่ง Speed Triple จะมีระยะฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรส่วน CB พัน อาร์ จะมีฐานล้อที่ยาวกว่าขึ้นมาอีกนิดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรหรือก็คือมากกว่ากันราวๆ สิบมิลลิเมตรนั่นเอง ส่วนความสูงเบาะเนี่ยก็ต้องบอกว่าเท่ากันเป๊ะๆนะครับ อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบมิลลิเมตรเหมือนกันทั้งคู่ และในฝั่งถังน้ำมันแม้ว่า Speed Triple จะให้เครื่องยนต์ที่มีความจุมากกว่า และมีพละกำลังสูงกว่า แต่ถังน้ำมันของมันเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ลิตร ซึ่งนั่นถือว่าน้อยกว่า CB พัน อาร์ นะครับ เนื่องจากฝ่ายหลังจะมีความจุถังน้ำมันมากกว่าขึ้นมาเป็น สิบหกจุดสอง ลิตร แต่ด้วยส่วนต่างแค่เพียง ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรเนี่ยยังไงก็ตามถ้าขี่ไปด้วยกันก็ต้องเติมน้ำมันที่ปั๊มเดียวกันอยู่ดี ด้านน้ำหนักตัวรถเมื่อรวมของเหลวในฝั่ง Speed Triple เนี่ยถือว่ามีน้ำหนักตัวที่แทบจะไม่หนีไปจากรถมอเตอร์ไซค์แนว superbike เลยนะครับ เพราะว่ามีตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้น ส่วน CB พัน อาร์ เนี่ยจะมีน้ำหนักตัวรวมของเหลวขยับเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สิบสี่ กิโล เมื่อเทียบกับคู่แข่งในข้างต้นนั่นก็คือจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง กิโลกรัม และด้วยความที่เจ้า Naked Bike ทั้ง สอง คันนี้เนี่ยถือว่าเป็น Naked Bike ระดับเรือธงของค่ายทั้งคู่ ดังนั้นระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หรือว่าฟีเจอร์เสริมที่ให้มาเนี่ยจึงถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ โดยในฝั่ง Speed Triple พันสองร้อย RS จะใช้ชุดหน้าจอแบบ ที เอฟ ที Full Color ขนาด ห้า นิ้ว ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธเพื่อเข้าถึงฟังก์ชันการเล่นเพลงแล้วก็ระบบนำทาง ไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถเชื่อมต่อกับกล้อง Action Camera GoPro ได้อีกด้วย ส่วนระบบอำนวยความสะดวกหรือว่าระบบช่วยเหลือผู้ขี่เนี่ยก็จะมีทั้งตัว Auto Off Indicator หรือว่าไฟเลี้ยวแบบปิดเองอัตโนมัติ ระบบ Cruise Control ระบบ Front Lift Control หรือว่าระบบป้องกันล้อหน้าลอยตัว ระบบ Cornering Traction Control ระบบ Riding Mode ถึง ห้า รูปแบบ และที่ขาดไม่ได้ก็คือกุญแจที่จะเป็นแบบ Keyless ส่วนตัว CB พัน อาร์ Black Edition ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ ที เอฟ ที Full Digital ขนาด ห้า นิ้วเช่นกัน และถึงแม้มันจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับกล้อง GoPro ได้ แต่มันก็รองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธเพื่อเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ที่ไม่หนีไปจาก Triumph Speed Triple พันสองร้อย RS เช่นกัน แต่ที่เหนือกว่านั้นก็คือมันรองรับระบบสั่งการด้วยเสียง Honda Smartphone Voice Control System ด้วย ซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ของ Honda เท่านั้นนะครับที่ใส่ระบบดังกล่าวมาให้ นอกนั้นในฝั่ง Riding Mode ก็จะมีให้ลูกค้าได้ปรับเล่นกันอยู่ สี่ รูปแบบ โดยในโหมด User ผู้ขี่จะสามารถปรับได้ทั้งตัว Engine Power หรือก็คือระดับความแรงของเครื่องยนต์ ตามด้วย Engine Brake แล้วก็ Honda Selectable Torque Control หรือว่าระบบ Traction Control ที่สามารถปรับได้ สาม ระดับและปิดได้ด้วย ขาดไปแค่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือระบบป้องกันล้อหน้าลอยตัวหรือว่าระบบ Wheelie Control นั่นเอง ที่ยังไม่มีมาให้ในตัว Honda CB หนึ่งพัน อาร์ รุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้ โดยตัวเลขราคาสำหรับการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของเรา ถ้าเป็นตัว Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS จะสนนราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัว Honda CB หนึ่งพัน อาร์ รุ่น Black Edition ที่วางจำหน่ายในบ้านเราเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นก็จะสนนราคาถูกกว่าคู่แข่งลงมาอีกแสนหนึ่งนะครับ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดังนั้นแม้ออปชันของ CB หนึ่งพัน อาร์ ในบางจุดอาจจะดูด้อยกว่าของตัว Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย RS ไปบ้าง แต่ส่วนต่างราคาที่น้อยกว่าคู่แข่งอยู่ราวๆ หนึ่งแสน บาทพอดีเป๊ะเนี่ย ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆหลายคนอาจจะต้องชั่งใจกันสักนิดนะครับว่าคันไหนกันแน่ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากกว่ากัน หรือถ้าไม่อย่างนั้นเพื่อนๆจะลองไปดูตัวรถคันจริงที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ที่สำคัญคือรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้เนี่ยยังจอดอยู่ในบูธที่ใกล้ๆกันอีกด้วย แต่ก่อนไปยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ